สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแพรวค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้มาพบกับเรื่องค่าประมาณของทศนิยมค่ะ จัดทำโดยคุณครู PRAEWRUNG SRIPRAPA โรงเรียนวัดพืชนิมิตคำสวัสดิ์ราชบำรุงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามห้องเรียนครูแพรวกันเลยค่ะ
คำชี้แจง ผู้เรียนเข้าเรียนครบ สี่ ครั้ง ผู้เรียนต้องผ่านการทดสอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เมื่อผู้เรียนได้รับเกียรติบัตรถือว่าผ่านการเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องทศนิยม เรามาทำความรู้จักห้องเรียนครูแพรวกันค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามาห้องเรียนครูแพรวแล้ว นักเรียนก็จะเจอหน้าตาของเว็บไซต์ ปุ่มคำชี้แจง ซึ่งตอนนี้เราได้กดปุ่มนี้เข้ามาชมกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะศึกษาเพิ่มเติมในการใช้ห้องเรียนครูแพรวนะคะ สามารถคลิกเข้าไปชมในหน้าจอคอมพิวเตอร์สีเหลืองที่ขึ้นอยู่ขวามือนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนเลื่อนลงมาจะเจอปุ่มแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ครั้งแรกที่นักเรียนได้เข้ามาในห้องเรียนครูแพรวนั้น นักเรียนจะต้องเข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะเจอปุ่มเข้าเรียนทั้งหมด สี่ ปุ่มนะคะ มีครั้งที่หนึ่งถึงสี่ ซึ่งปุ่มเข้าเรียนครั้งที่หนึ่งถึงสี่นั้นนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์ คุณครูจะกำหนดว่านักเรียนสามารถเรียนจากวันไหนถึงวันไหนนะคะ แล้วนักเรียนก็ต้องเข้าเรียนครบทั้งสี่ครั้ง ในแต่ละครั้งก็ต้องทำตามขั้นตอนนะคะ หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นั้นเราสามารถเรียนวันเดียวได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ ในหนึ่งวันนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนครบทั้งสี่ครั้งได้เลย แต่ในแต่ละครั้งจะมีข้อคำถามนะคะ ภารกิจต่างๆ ให้นักเรียนทำจนกระทั่งนักเรียนผ่านนะคะ ถึงจะสามารถเข้าไปเรียนในห้องเรียนต่อไปได้นะคะ ถ้าวันนี้สมมุตินะคะ ถ้าวันนี้เราสะดวกเรียนแค่หนึ่งครั้ง เราก็เข้าไปเรียนแค่หนึ่งครั้ง แต่วันนี้เราสามารถมีเวลานะคะ วันนี้เราว่างจากการทำงานอื่นๆนะคะ เราก็สามารถเรียนให้ครบทั้งสี่ครั้งได้เลย ซึ่งในปุ่มการเข้าเรียนแต่ละครั้งเป็นยังไง เชิญรับชมค่ะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของการเข้าเรียนครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มด้วยกันค่ะค่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อเราเข้ามาถึงครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ อันดับแรกเลยต้องลงชื่อเข้าเรียนก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนะคะ ขั้นตอนที่สาม นักเรียนจะมีภาระงาน ซึ่งภาระงานนักเรียนจะต้องทำให้ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เมื่อนักเรียนผ่านแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าจอนะคะเก็บไว้ในมือถือก่อนนะคะ เราจะต้องสะสมภาพงานนี้ให้ครบทั้งสี่ครั้ง หลายๆคนอาจสงสัยว่าถ้าเราทำไม่ผ่านจะทำยังไงคะ นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ใหม่นะคะ เรียนรู้ใหม่แล้วก็เข้าไปทำภาระงานได้ใหม่จนกว่านักเรียนจะผ่านได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใบงานเรามี สิบ คะแนนผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็คือนักเรียนต้องได้คะแนน แปด คะแนนขึ้นไปนั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อเราได้รูปภาพเก็บไว้แล้ว ให้นักเรียนลงชื่อออกทุกครั้งนะคะ ถือว่าการเข้าเรียนครั้งที่หนึ่งนั้นสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่ ก็จะเป็นรูปแบบขั้นตอน สี่ ขั้นตอนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ จะมีปุ่มด้านล่างนะคะ เป็นปุ่มกลับไปหน้าแรกนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปหน้าแรกเพื่อที่จะไปเข้าเรียนในครั้งที่สองได้ ถ้าหากนักเรียนพร้อมค่ะ เมื่อเลื่อนหน้าจอมือถือนะคะ ลงมาอีก นักเรียนก็จะเห็นแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งปุ่มแบบทดสอบหลังเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องผ่านการเข้าเรียนครบ สี่ ครั้ง และภาระงานต้องได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป พร้อมมีรูปภาพงานนั้น สี่ งานนะคะ ต่อไปค่ะ ปุ่มความคืบหน้านะคะ ปุ่มนี้นักเรียนสามารถเข้าไปดูความคืบหน้าของงานได้นะคะ ซึ่งคุณครูจะสรุปงานให้เราแล้ววันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูว่าการเรียนครั้งที่หนึ่งหนูผ่านทุกช่องไหมนะคะ ปุ่มกิจกรรมท้าทายตรงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันโดยที่ไม่ได้นำคะแนนมาคิดในการคำนวณนะคะ ต่อไปค่ะ หากข้อมูลในห้องเรียนครูแพรวยังไม่เพียงพอนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มสืบค้นเพิ่มเติมได้นะคะ ได้ทุกครั้งเมื่อนักเรียนเข้ามาในห้องเรียนครูแพรวค่ะ และหากมีข้อสงสัยนะคะ อยากจะสอบถามครูแพรว นักเรียนไปที่ปุ่มกระดานคำถามนะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์คำถาม และหลังจากนั้นในวันถัดไปคุณครูก็จะตอบคำถามให้กับเราค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนต่อการเรียนด้วยบทเรียนออนไลน์ให้คุณครูแพรวด้วยนะคะ หวังว่าห้องเรียนครูแพรวจะมีประโยชน์ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนค่ะ